สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนกลับมาเจอกับคุณครูแพรวอีกแล้วก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองสำหรับวันนี้เรื่องที่คุณครูจะสอนลูกๆก็คือเรื่องของสระเอนะคะสระเอเนี่ยเป็นสระเสียงยาวนะคะลูกและลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นเหมือนในรูปนี้เลยเขาจะวางอยู่ข้างหน้าพยัญชนะนะคะเพราะว่าเราเห็นขีดเมื่อไหร่พยัญชนะจะต้องไปอยู่ที่ขีดเมื่อนั้นในเมื่อตัวสระมันมาอยู่ด้านหน้าขีดแสดงว่าสระเอก็จะวางอยู่ข้างหน้าพยัญชนะนั่นเองเดี๋ยวเรามาฝึกเขียนสระเอกันนะคะว่าเป็นแบบไหนนี่คือสระเอค่ะนักเรียนดูที่ตัวเลขหนึ่งตรงนี้สระเอนะคะเขาจะเริ่มจากหัวก่อนแล้วค่อยลากขึ้นมาเป็นขาของมันนะดูตัวอย่างนะคะเราจะเริ่มจากหัวก็คือหมายเลขหนึ่งก่อนนะแล้วค่อยลากขึ้นไปเป็นขาของมันนะคะแบบนี้เริ่มจากหมายเลขหนึ่งวงกลมแล้วก็ลากขึ้นฟึบแบบนี้ไม่ต้องยกดินสอขึ้นมานะคะพอเราวงกลมปุ๊บก็ลากขึ้นไปข้างบนได้เลยมันคือสระเออีกครั้งหนึ่งนะลองเขียนแบบไม่ต้องตามเส้นเขานะคะหนึ่งสองสามเริ่มที่วงกลมแล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ตรงๆปึ๊บได้แล้วสระเอนะมันเหมือนกับเลขหกเลยใช่ไหมคะสระเอเขามีอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าไม้หน้านะเพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าพยัญชนะไงเขาถึงเรียกว่าไม้หน้านะคะอ่ะมาดูใบงานของเราใบงานสระเอที่คุณครูให้ลูกไปนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะดูตัวแรกคุณครูมีกอไก่อ่านว่ากอกับสระเอก็จะรวมกันเป็นกอเอเกอีกครั้งหนึ่งค่ะกอเอเกอีกครั้งกอเอเกต่อไปคุณครูมีจอจานจอจานอ่านว่าจอผสมกับสระเอมันก็จะต้องกลายเป็นจอเอเจอีกครั้งหนึ่งจอเอเจจอเอเจเห็นไหมคุณครูจะเขียนสระเอเอาไว้ด้านหน้าพยัญชนะนี่แบบนี้เห็นไหมครูจะเขียนสระเอเอาไว้ข้างหน้าพยัญชนะเนาะต่อไปคุณครูมีตัวนี้ค่ะตอเต่าตอเต่าอ่านว่าตอผสมกับสระเอก็จะกลายเป็นตอเอเตตอเอเตตอเอเต ต่อไปทอทหารก็อ่านว่าทอ ผสมกับสระเอก็จะกลายเป็น ทอเอ เท ทอเอเท ทอเอเท เทน้ำอะไรแบบเนี้ยนะต่อไปครูมีปอปลา อ่านว่าปอผสมกับสระเอก็จะเป็น ปอ เอ เป อีกครั้งปอเอเป ปอเอเป ต่อไปตัวนี้ค่ะลอลิงอ่านว่าลอ กับสระเอก็กลายเป็นลอเอ เลลอเอ เลลอเอ เล ต่อไปนี้มอม้า กับสระเอก็จะกลายเป็นมอ เอ เม มอเอ เม มอเอ เม นะตัวสุดท้ายคุณครูมีตัวนี้ สอเสือ อ่านว่าสอ ก็จะกลายเป็นสอ เอ เส นะคะสอเอเส สอเอเส นะ อ่ะลองมาดูแบบสองพยางค์กันบ้างดีกว่าว่าเป็นแบบไหนนะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเนาะอ่ะคำแรกค่ะ ที่เราอ่านไปเมื่อกี้เลยเนี่ยกอเอ เก กับ รอเอ เรก็รวมกันเป็น เก เรอีกครั้งหนึ่งนะ กอเอ เก รอเอ เร รวมกันเป็นเกเร เกเรก็คือคนที่นิสัยไม่ดีคนที่ชอบทำร้ายร่างกายเพื่อนเขาเรียกว่าเด็กเกเรนะหรือว่าคนที่ไม่ตั้งใจเรียนเขาก็เรียกว่าเกเรเหมือนกันนะคะ ต่อไปนี้ค่ะซอโซ่กับสระเอมันก็จะกลายเป็นซอเอ เซ มอ อา มา รวมกันเป็น เซ มาเซก็คือคนที่เดินไม่ตรงเซไปเซมาเหมือนกับปู ที่เดินไม่ตรงเซไปเซมาลูกเคยสังเกตไหมปูเนี่ยมันจะไม่ได้เดินตรงๆนะมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมีขาสองฝั่งแบบนี้นะคะขามันเยอะมากแล้วตัวมันก็แข็งด้วยมันก็เลยเดินไม่ตรงมันจะเดินเอียงซ้ายเอียงขวานั่นเองเซมานะต่อไป ขอ อาขา กอเอเก รวมกันเป็นขาเก นี่ไง เหมือนปูเมื่อกี้แหละ ที่เดินไปเดินมาเซไปเซมาเนี่ย เขาจะเรียกว่าปูขาเก ก็คือขามันไม่ตรงๆเหมือนขาเราอ่ะ ขามันจะงอลงแบบนี้ใช่ไหมคะ สองฝั่งเนี้ย ขามันจะงอลงแบบเนี้ย เขาเรียกว่าขาเกนะ ต่อไปคำนี้ วอ เอ เว ทอ อี ที รวมกันเป็น เวที เวทีก็คือที่เอาไว้แสดงอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าที่ที่สูงขึ้นมาจากพื้นเพื่อให้เราเนี่ยดูเด่นมากขึ้น หรือเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเห็นเราได้ง่ายมากขึ้น เขาเรียกว่าเวทีนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้ลองมาอ่านฝั่งนี้กัน ว่าแต่ละคำนี่มันอ่านว่ายังไงบ้าง เริ่มจากคำแรกตรงนี้ กอ เอ เก รอ เอ เร รวมกันเป็น เก เร อีกครั้งหนึ่งนะ กอ เอ เก รอ เอ เร รวมกันเป็น เก เร นะคะ ต่อไปอันนี้ หอ เอ เห มอ อา มา รวมกันเป็น เหมา ไปทอ เอ เท ยอ อา ยา รวมกันเป็น เทยา ขอ อา ขา กอ เอ เก รวมกันเป็น ขาเก อันนี้หอนกฮูกนะคะ ฮอ เอ เฮ ฮอ อา ฮา รวมกันเป็น เฮฮา ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล รวมกันเป็น ทะเล ตอ อา ตา ขอ เอ เข รวมกันเป็น ตาเข สุดท้าย วอ เอ เว ลอ อา ลา รวมกันเป็น เวลา นะคะ จบไปแล้วสำหรับใบงานที่คุณครูให้ลูกไปนะคะ เด็กๆเขียนลงไปตรงนี้เหมือนของคุณครูทุกคำเลยนะ แล้วก็ระบายสีใบงานทั้งหมดนี้ให้คุณครูด้วยนะ แล้วก็ฝึกอ่านหลายๆครั้งนะคะ ลูกจะได้อ่านหนังสือเก่งๆเนาะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ให้ผู้ปกครองทักมาหาคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ วันนี้บ๊ายบาย